วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการปล่อยวาง และไม่ยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญในทางศาสนาพุทธนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกัน ให้เป็นเหมือนเพื่อนกัน เหมือนพี่น้องกัน ที่กำลังเดินทางไปในเส้นทางชีวิตเดียวกัน ขันธ์ห้าหรือเบญจขันธ์นั้น คือองค์ประกอบของความเป็นมนุษย์ ที่เราควรจะเข้าใจให้ถึง และปล่อยวางได้ในที่สุดนะครับ ขันธ์ห้านั้น มีรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณครับ รูปก็คือร่างกายของเรา เวทนาคือความรู้สึกต่างๆ สัญญาคือความจำต่างๆ สังขารคือการปรุงแต่งของจิต และวิญญาณคือความรับรู้ เรามักจะยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าเหล่านี้ จึงทำให้เราเกิดความทุกข์ เช่น เมื่อมีคนทำให้เราเจ็บปวด เรามักจะเก็บความเจ็บปวดนั้นไว้ในสัญญา คือความจำ ว่าเขาเคยทำให้ฉันเจ็บปวด แต่ถ้าเราปล่อยวาง และเปลี่ยนความจำนั้นเป็น เขาเคยผ่านมาในชีวิตฉัน แล้วยิ้มให้กับความทรงจำนั้นด้วยเมตตา จิตใจของเราก็จะเบาลงมากเลยครับ การปล่อยวางนั้นไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการยอมรับ ยอมรับว่าสิ่งที่เรารักอาจหายไป คนที่เรายึดมั่นอาจเปลี่ยนไป ความรู้สึกในใจเราไม่คงที่ พระพุทธเจ้าสอนว่า สิ่งใดที่เรายึดมั่น สิ่งนั้นย่อมเป็นทุกข์ ลองนึกภาพนะครับ ว่าเรานั้นกำลูกบอลไว้แน่นๆนานๆ มือเราจะปวด แต่เมื่อเราคลายมือ ความเจ็บปวดนั้นก็หายไปเองครับ วิธีที่ง่ายที่สุดที่เราจะฝึกปล่อยวางได้ก็คือ อยู่กับปัจจุบันครับ ไม่ดึงอดีตมาเผา ไม่เอาอนาคตมาถม เวลามีใครทำให้เราเจ็บปวด แทนที่จะเก็บไว้ในสัญญา คือความจำว่าเขาเคยทำให้เราเจ็บปวด เราลองเปลี่ยนเป็น เขาเคยผ่านมาในชีวิตฉัน แล้วเรายิ้มให้กับความทรงจำนั้นด้วยเมตตา จิตใจของเราก็จะเบาลงมากเลยครับ ธรรมะนั้นไม่ใช่แค่เรื่องบนธรรมสาร แต่เป็นเรื่องในชีวิตประจำวัน เวลาลูกค้านัดแล้วไม่มา เวลาหัวหน้าไม่เข้าใจ เวลารถติดจนหงุดหงิด ลองถามใจเราว่า เรากำลังยึดอะไรอยู่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร หรือวิญญาณ ถ้าเรารู้เท่าทัน มันก็จะไม่มีอำนาจเหนือใจเราอีกต่อไป ชีวิตจะเบาขึ้นเยอะเลยครับ ชีวิตเราก็เหมือนสายน้ำนะ ไหลมาแล้วก็ไหลไป ไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดหรอก อย่าจับสายน้ำไว้ อย่ายึดสายลมไว้ ให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับทุกอย่าง โดยไม่ต้องเป็นเจ้าของทุกอย่าง และเมื่อวันที่เราวางทุกอย่างลงได้ หัวใจก็จะเบาเหมือนปุยนุ่น นั่นแหละครับ ความสุขที่แท้จริง ขอบคุณที่รับฟังพึ่งบุญนะครับ ถ้าชอบเรื่องนี้ ฝากกดติดตาม กดแชร์ไว้ให้คนที่คุณรัก เพราะบางทีเรื่องที่พึ่งบุญได้เล่าไป ก็อาจไปช่วยใครบางคนได้ในวันนี้ เพียงแค่คำคำเดียวก็คือคำว่า ปล่อยวาง นั่นเองครับ